รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตร กับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร วันนี้เราพาท่านมาพบกับแปลงปลูกปาล์มต้องบอกว่า กับปาล์มที่เราถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ หลายต่อหลายท่านนะครับมองเห็นภาพอย่างนี้แล้ว ชื่นใจ เราเองก็ชื่นใจแทนเจ้าของปาล์มแปลงนี้ นั่นคือพ่อสมรสังคศิลป์ เราตามหาเขาเพราะมีผู้นำคนที่ชื่อเกรียงไกรนำพามา อยู่ที่จังหวัดระนองเนี่ยครับต้องบอกว่าจังหวัดนี้เต็มไปด้วยปาล์มยางผลไม้หลายหลายอย่างเลย นะฮะเราก็จะพยายามเข้าไปค้นหาเซียนเกษตรที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรแล้วส่งผลให้พืชพันธุ์เขางอกงามแบบนี้ท่านพร้อมไหมครับที่จะไปพบกับเซียนเกษตรกับเราถ้าพร้อมเดี๋ยวตามลุงชัยมาแต่อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริง ไปพบกับเซียนที่ชื่อสมรสังกสินกันดีกว่าไปครับ โอ้โหมันสวยขนาดนี้แล้วพ่อเนาะ นี่นี่มันกี่ทลายเนี่ยคอหนึ่งประมาณพ่อเคยนับไหม ประมาณ
สามชั้นเป็นสามชั้น
สามชั้นถึงสิบห้าไหม
สาม ครับ
ชั้นหนึ่งได้ห้าไหม ห้าทลายได้
ได้หกทลาย
หกทลาย
ครับ
สามชั้นก็สิบแปด
นั่นเลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ครับครับ
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้เรามาอยู่กับเซียนปลูกปาล์มอีกท่านหนึ่งครับยังอยู่กันที่จังหวัดระนองอยู่ที่ อำเภอกระบุรี
จันทบุรี
อยู่ที่ตำบล
ตำบลลำเลียง
ตำบลลำเลียงนะครับเราก็บอกว่าวันนี้แปลงปลูกปาล์มแปลงนี้ โหให้ผลผลิตมากมายขนาดนี้นี่ครับเซียนปลูกปาล์มยืนอยู่ข้างๆเราตรงนี้กับพ่อสมรสังคศิลป์ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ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 
สวัสดีครับอือหือ เห็นแล้วมันชื่นใจนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
นี่อันนี้มันเก็บได้แล้ว
ครับ
แทงได้แล้ว
ครับ
อ๋อ
โอ้มันแทงมานานแล้วก็นะแต่วันนี้ยังเริ่มเริ่มจะแทงได้มั่งอะแต่มัน
อ๋ออันไหนอันไหนพ่อดูอันไหนที่ที่เขาเขาสามารถแทงได้แล้ว โอ้โห ไหนอ่ะ
นี่
อันไหนอันไหน
ตาผมก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันแหละ
ตามไม่เคยแต่ผมเห็นอันนู้นน่ะพ่อมันสุกนี่นี่นี่อันนี้
นะ เห็นนะ
นี่
เอาตาดีก็ลองดู
นี่พ่อมาดูนี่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 อันเนี้ยได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ อ๋ออ๋อสุกแล้วนี่ได้ได้
นี่อันนี้นี่นี่อันเนี้ยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
สุกแล้ว ครับครับครับสุกแล้วครับสุกแล้วนี่
ใช่ไหม อ๋อ ทลายหนึ่งมันสักกี่โลได้พ่อ
ยี่สิบกิโลยี่สิบห้ากิโลครับ
ถ้าเล็กๆถ้าใหญ่ๆได้เท่าไหร่
ใหญ่ๆก็มันสามสิบกว่า
สามสิบกว่าสี่สิบโล
ครับ
ก็ถือว่าน้ำหนักดี
ครับครับครับ
อ่ะ
ครับที่
ที่มันออกมาสวยงามขนาดนี้ดูใบเบยทรงมันดูสวยขนาดนี้สีสันมันดีขนาดนี้
ครับ
ถามนิดนึงพ่อทำไงกับมันบ้างครับเนี่ย
ก็ทำแบบนั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้เป็น ปั้มอะไรนักหนา
โอ้ไม่ต้องปล้ำมันก็ออกลูกแล้ว
ครับก็ปุ๋ยก็หวานว่าท่านี้
แล้วพ่อใส่ปุ๋ยยังไงกี่ครั้งกี่หนต่อปีใส่เยอะไหมต้นหนึ่ง
ที่ก่อนใส่ปุ๋ยปุ๋ยนั่นนะปุ๋ย
ทั่วๆไปในท้องตลาด
ครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นไงตอนนั้นปาล์มได้เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พอได้ปุ๋ยปุ๋ยปลามังกรปลาเนี่ย
อ่าเออ
แล้วใส่โอ้ใส่ว่าออกดีครับ
โอ้
ไปเพื่อแต่ว่าใส่ครั้งแรกนะเนี่ย
แตกต่าง เพิ่งใส่ครั้งเดียว
ใส่
ต้นหนึ่งพ่อใส่ไปเยอะไหมเนี่ย
ใส่ก็ แล้ว สองกิโลได้
ต้นหนึ่งแค่สองโล
ครับครับ
นี่มันอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่มันห้าปีฝ่า
ห้าปีกว่าๆพ่อใส่แค่สองกิโลไปครั้งหนึ่ง
ครับ
ทลายมันออกมาได้ขนาดนี้
นั่นแหละ
โอ้โหนี่แสดงว่าพื้นฐานเขาดีอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ก็คือพันธุ์อะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
อะไรผมก็ลืมลืมอะไรมันล่าอะไรไม่รู้ผมก็ลืมลืมลืมกันแล้วนะ
อืมแต่ส่วนใหญ่ทางแถบนี้เขาปลูกพันธุ์นี้กัน
บางคนเขาว่าพันธุ์ดีของผมแต่เขามาดูของผมโอ้มันสวย
โอ้ เนาะ
โอ้
เออ
ถามมาซื้อมาจากไหนก็ถามผมว่าโอ้สวยดี
อืม
ผมบอกว่าผมไปเอามาจากชุมพร
โอ้
ครับเราใส่ปุ๋ยนี่มันจะดีขึ้นนะ
เห็นชัดเลย
ครับครับ
อีตอนพ่อสมรใส่ปุ๋ยไหนเล่าให้ฟังหน่อยพ่อใส่ยังไงครับที่ได้ปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรมาเนี่ย
นี่
ทำยังไงใส่เขาเนี่ย
ผมก็เคลียร์ให้ดีใช่ไหมเคลียร์ขยะแล้วก็หันหันหลังเขานี่
อ่า อ่า
ปลายใบมันไกลนะผมใส่ ห่างจากต้นนะไม่ครึ่ง
อ๋อหมายถึงว่าถ้าไปปลายใบอย่างที่เขาว่ากันนะมันไกลไป
ครับ ครับ มันไกลไปมันต้องตก
เออ
สามเมตรสี่เมตรนั่นนะมันไกล
ว้า รากมันไปไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่ทันถึง
แต่พอใส่แค่เม็ดครึ่ง
ครับ
แล้วเยอะไหมจำนวนประมาณ
สองกิโล
ปริมาณสองกิโลต่อต้น
ครับสองกิโลครับ
แล้วมันออกไม่เห็นอย่างนี้เลย
ก็ไม่รู้นะมันออกนั่นแหละ
โอ้โหแล้วเมื่อก่อนนี้ใบมันเป็นไงฮะทางเทิงมันเป็นไงพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
เมื่อก่อนชักเหลืองๆกันนะผมก็เลยพอมาใส่นี่มันก็ดีขึ้นนะ
โอ
ที่อะไรนะ
้ ใช้เวลานานไหม กว่ามันจะดีขึ้นเนี่ย
มันก็ใส่มาก็ใส่ครั้งแรกนะครั้งแรกก็มันหลายเดือนมันก็ได้นะ
โอ
ค้รับ
ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกัน
ครับเป็นเดือนแล้วครับ
กว่ามันจะปรับสภาพขึ้นมาได้
ครับครับสภาพขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โอ้โอ้ดินเป็นไงบ้างพ่อ
ดินดี
อืม
ครับ นี่ผมขุดเอาไมคโครมาขุดจะยกบ้าน
อ๋อ
โอ้ยมันนิ่มปุ๊บผมตัดมาได้นิ่มเลยดินล้วน
แน่
ผมว่าโอ้มันดินมันดีจริงกันนะ
เออเข้าท่าเลย
ผมใส่ปุ๋ยนั่นแข็ง
เนาะ
ครับแข็ง
ไอ้ปุ๋ยที่ซื้อตามท้องตลาดเนี่ยนะ
ครับแข็งแข็ง
ถามนิดนึงอีตอนที่รู้จักกับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรพ่อสมรไปรู้ได้ยังไงว่ามีปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเนี่ยใครมาแนะนำ
นี่เขามาแนะนำมาเนี่ยแกมีคนมาแนะนำใช่ไหม
อืม
ผมก็เอ๊ะ เขาว่าไปดูที่โรงงานนะเขาทำปุ๋ย
ชวนไปดูโรงงานด้วย
ครับ
แล้วพ่อไปมาไหม
ไปมา
ฮันแน่
นั่นเลยไปมาเลย
ไปเห็นอะไรมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ยหลายอย่างไป
มี
โรงงานผลิตเขามั่ง
อ๋อ
และไอ้ตรงนู้นไอ้ เขาจะทำปุ๋ยนั่นใช่ไหมไอ้ตรงนู้นก็เครื่องผสมที่เขาผสมอ่ะ
เออ โอ้แล้วกองวัตถุดิบเห็นอะไรมั่ง
ครับ เห็นเห็น
มีอะไรมั่ง
มันหลายอย่างนะ
แน่ๆมีอย่างหนึ่งคือ
ก็
ทลายปาล์ม เห็นไหม
สไลด์ปั๊มแหละเห็นเห็นเห็นครับนั่นแหละ
เออไอ้ที่เขา หมักไว้กลางลานเลย
นั่นแหละ แล้วที่ไปทำไปอะไรนะผมก็เข้าเข้าไปดูเขาให้นั่งรถเข้าไปดูหมดนะ
อ๋อ อืม อ๋อเขามีรถพาดูเรียบร้อยโอ้โห
ครับครับ ไปดูหมดเลย
พ่อเห็นแล้วพอใจไหม
ครับนั่นแหละผมเลย
ตัดสินใจ
ครับเลยสั่งมาสามตัน
ไอ้ยะ
<laughs>
นี่แบบอยากลองนี่สั่งสามตันเลย
ครับสามตัน
สุดยอดมากหลังจากมาใส่มีคนถามไหม เอ๊ะพ่อสมรทำไมปาล์มพ่อมันงามได้ขนาดนี้มีคนมาถามไหม
มีมีครับ
แล้วพ่อบอกเขาว่าไง
บอกว่าผมใส่ปุ๋ยปลามังกร
โอ
ครับ
้
นั่นแหละ
แล้วเขาเขาว่าไงเขาอยากจะใช้มั่งไหม
เขาเขาอยากจะใช้เหมือนกันแหละเขาว่า
อื ม
เอ๊ะบอกว่าท้องตลาดยังไม่ออกขายนี่ผมว่าน่า
เอ อไม่เป็นไรพ่อสมรต่อจากนี้ถ้ามีใครอยากจะใช้ ให้เขาไปซื้อได้ตามสหกรณ์ใกล้บ้านเขา
ครับครับ
หรือมีร้านจำหน่ายที่มีป้ายขึ้นว่า ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเนี่ยเขาได้ลองใช้หรือโทรมาที่โทรศัพท์เราเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวนี้บริษัทเราบอกว่าตันหนึ่งก็ส่งแล้ว อ่า
เมื่อก่อนยังไม่ออกทีนะปุ๋ยตอนนั้นนะไว้ท้องตลาดครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ออกแล้ว กระจายทั่วประเทศเลยหรือถ้าพ่อสนใจอยากจะเป็นศูนย์จำหน่ายก็ได้นะอ่า
ครับ ครับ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 
ได้ไหมดีไหมดีไหมนะแต่วันนี้ แหมจริงๆ อยากจะ แทงทลายปลามาได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีใครมายัง ไม่งั้นเราจะแทงกันเองแล้วนะอุ้ย
ดูมา มา มามาดูต้นนี้มั้งได้ได้ต้นเดียวนี้ใช่ไหม
เอาต้นนี้ก็ได้
ได้ได้
อันเนี้ยได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเรียกได้ไหมลูกชายเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเอกมา
เอก
อ่ะ
มาใครมา
อ๋อนี่นี่คนแทง
ครับครับคนแทงคนแทงครับ
อ๋อแทงปาล์มไม่มาแทงเรา
ครับ ครับครับแทงครับครับครับ
เอาอันไหนอันนี้เหรอเอาหลบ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 อ้าวพ่อหลบเลยดิ
ครับครับครับ ครับ
สวบโอ้ยอุ้ยโอ้โหนี่มืออาชีพ
นี่มืออาชีพ
โอ้ต้องอย่างนี้เลยเนาะ
นั่น
อุ้ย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 เดี๋ยวมันจะหล่นทางเราไหมเนี่ย หล่นทางไหน
หลบหลบหลบทันแม่
อ๋อมันมันงงหล่นลงไปเนาะ
ผมลูกปืนยังหลบทันนี่
นั่นไง
เอ้า
อุ้ยตุ๊บโอ้
น่าน่า
ยเด้งเลยโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ย
กี่กิโลได้เนี่ย
โอ้โห ผมว่าเกินยี่สิบนะเนี่ย
อาจจะเกินนะเนี่ย
น่าจะเกินยี่สิบไหนพ่อลองยกดิถึงไหม
ครับครับครับ
ถึงไหม
ได้ได้ได้
ได้อยู่เนาะโอ้
ได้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 
โห
ได้
สวดยอด นี่ไงผลงานอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ได้ต้องเวียนฝั่งนู้นไง
เอาเวียนฝั่งนู้นเวียนฝั่งนู้นเอาไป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  มาดูอีกอันหนึ่งอ้าวสวบมาเลยเฮ้ยชวบโอ้ยนี่
อ่า อ่า
ฝีมือสุดๆอึบ
อ่า
เอ้า ฮึบ นี่หล่นแล้วหล่นแล้วตุ๊บนี่
อ่า นี่
อุ้ยอันนู้นใหญ่กว่าอีกนะเนี่ย ไหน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 พี่เขายกมาหน่อยยกมาหน่อยยกมาหน่อย โอ้โห ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไหนไหนลองลองยกสองอันนี้อันไหนหนักกว่ากันเอออันนี้กับอันนี้
นี่
โอ้อันนี้หนักกว่าอันนี้หนักกว่าเยอะ
โอ้โหอันนี้ใหญ่กว่าด้วยเนาะ
นี่ นั่นนะ
อันนี้สักกี่โลได้ประมาณ
ตอนนู้นยี่สิบอันนี้ก็ยี่สิบห้าละ
เลอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พิสูจน์ด้วยตัวเองหน่อย อยากรู้เหมือนกัน
ลองดู
หลังจะเสียไหมเนี่ย
เอวเนี่ยกลัวเอวเนี่ยกลัว
กลัวเอวจะไป
กลัวเอวจะเสียนะ
<laughs> อึ๊บเดี๋ยว
ถ้าเสียที่ทำกินนะยุ่งอ่ะ
<laughs> พ่ออย่าคูดิ ยิ่งกลัวกลัวอยู่ฮึบโอ้โหหนักจริงๆนะเนี่ย ผมว่าน่าจะเกินยี่สิบห้าโล
ก็พอได้ใช่ อาจจะเกินอาจจะเกิน
สุดยอดมากๆโอ้โหนี่คือผลงานแต่ พ่อดูอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมให้ตั้งข้อสังเกต
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าทางมันเบียดทลายเรา ตรงเนี้ยจริงๆลูกมันควรจะอ้วนกว่านี้
ครับครับครับแล้วลูก
ถ้าทลายถ้าทางมันแบะออก
ครับ
ทลายมันก็จะขยาย
ครับ
นี่แหละคือผลของมัน
ถ้าทลายหีบมันเหมือนกับอกเต่านะมันเป็นร่องกันนี่นะ
ถูกต้องถูกต้องนี่ไงเห็นไหม
ตอนนี้เป็นร่องไง ครับครับ
อ่ามันเบียดทางมันเห็นไหม
นี่นี่นี่
นี่ไงนี่ไงเนี่ยชัดๆเลย
ครับครับครับ
นี่เห็นไหมบอกแล้วเนี่ยดูดูเป็นอย่างนี้เลย
นี่ ครับนั่น
แบนแต่แต่เห็นไหม
นั่นแหละ
นั่นแหละคือ
ใช่ใช่
ทางที่มันไปเบียดมันไว้ ต้องให้มันแบะออก
ครับ
ทยอยมันจะอ้วนใหญ่ นะ เอาละรู้เรื่อง
ครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าฟ้องด้วยภาพเลยนะพ่อสมรเนาะ
ครับครับ
ผลงานอย่างนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
นั่นนะ
สิ่งที่เราเห็นอย่างนี้แล้วเป็นประจักษ์พยานนะครับว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปเพียงหนึ่งรอบ
ครับหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบต้นละสองกิโลครึ่ง
ครับสองกิโลนี่ผมใส่
ประมาณสองกิโลถึงโลเศษ
ประมาณ ครับ
แล้วจะใส่อีกรอบเมื่อไหร่พ่อ
นี่ให้ฝนมาก่อนฝนมาครับ
จะลงอีก โอ้โห
ฝนมาใส่
เอาละครับ <coughs> อาหารพืชเป็นส่วนสำคัญหนึ่งในปัจจัยของการปลูกพืชปุ๋ยคือส่วนหนึ่งที่พืชต้องการเพราะฉะนั้นการที่ปุ๋ยซีตราปลามังกรเป็น องค์ประกอบส่วนหนึ่งแล้วทำให้ปาล์มของพ่อสมรเราออกมาได้ขนาดนี้ พ่อสมรบอกว่าเขาพอใจเขาปลื้มใจเพราะฉะนั้นวันนี้กับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยที่พามาพูดคุยกับพ่อสมรซึ่งถือว่าเป็นเซียนปลูก ป ปาล์มแห่งนี้นะฮะ
ตาม
พอจะได้ข้อมูลในระดับหนึ่งไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนอย่างไรก็ตามปลูกพืชขอให้เน้นไว้อย่างเดียวเลยว่าวันนี้ถ้าเราทำให้ดินดีแล้วพืชมันงาม
ครับ
นะครับอ่ะก็มีสีน้ำใจมาฝากพ่อนิดนึง
ครับ
ก็คือตอนพ่อสั่งสามตันมานี่ห้าสิบโลเนาะ
ครับครับครับ
วันนี้ผมขออนุญาตเอาลูกปลามาฝาก <laughs> ห้ากิโล
อ่า
นะเผื่อใครเขาสนใจอยากจะไปใส่พืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนาะ
ครับครับ
หรืออยากเอาไปลองก่อน
ครับ
บางคนเขาเลี้ยงไม้กระถางไม้มงคลเอาไปหยิบหยิบใส่ถ้ามันดีมันงามขึ้นมา
โอ้ ครับ
เดี๋ยวค่อยๆมาซื้อตัวแม่มันห้าสิบโล
ครับครับ
นะโอเคอ้าวเจ้าหน้าที่ อุ้ย ตกใจใครล่ะเนี่ย <laughs> นี่ห้ากิโล
เออ
นะครับเนาะอ่ะ ขอบคุณพ่อมากๆนะครับที่เสียสละเวลามาพูดคุยในรายการเซียนเกษตรของเราและยืนยันว่าวันนี้พ่อคือเซียนตัวจริงที่ใช้ปุ๋ยซีตราปามังกร
ครับครับครับ ครับ ครับ
ตัวจริงเลยนะ
ครับครับครับตัวจริงครับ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 
ขอบพระคุณมากนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับ